สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ หนึ่ง มิถุนายนปี สองพันยี่สิบสี่ เราไปดูผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมาและโปรแกรมฟุตบอลในคืนนี้กันเลยดีกว่านะครับว่ามีฟุตบอลรายการอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่ผลฟุตบอลซาอุดิอาระเบียคิงคัพกันก่อนเลยดีกว่านะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นรอบชิงชนะเลิศ อัลฮิลาลเสมอกับอัลนาเซอร์ในเวลา เก้าสิบ นาที หนึ่งต่อหนึ่ง ต่อเวลาพิเศษก็ยังทำอะไรกันเพิ่มไม่ได้นะครับ ก็ต้องมาดวลจุดโทษหาผู้ชนะ ซึ่งก็เป็นอัลฮิลาลที่ยิงแม่นยำกว่านะครับ เอาชนะอัลนาเซอร์ไป ห้าต่อสี่ อัลฮิลาลก็คว้าแชมป์ฟุตบอลซาอุดิอาระเบียคิงคัพในปีนี้ไปครองไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราไปดูผลฟุตบอลเจลีกญี่ปุ่นกันบ้างนะครับ เมื่อวานนี้ก็เป็นนัดที่ สิบเจ็ด ซากันโทสุแพ้กับ เอฟ ซี โตเกียวไป ศูนย์ต่อหนึ่ง ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้ เอฟ ซี โตเกียวอยู่ที่ ห้า มีอยู่ ยี่สิบหก คะแนน ส่วนซากันโทสุอยู่ที่ สิบเจ็ด ก็มี สิบสี่ คะแนน และผลฟุตบอลกระชับมิตรสโมสรเมื่อคืนที่ผ่านมาก็มีลงสนามกันอยู่หนึ่งคู่ โรม่าเอาชนะเอซีมิลานไป ห้า ประตูต่อสองนะครับ เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลในคืนนี้กันบ้างนะครับ ศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในคืนนี้ก็เป็นรอบชิงชนะเลิศ เวลาตีสองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์จะพบกับเรอัลมาดริด คู่นี้ถ่ายทอดสดทางบีนสปอร์ต สาม โปรแกรมฟุตบอลเจลีกญี่ปุ่นในวันนี้ก็เป็นนัดที่ สิบเจ็ด เวลา สิบสองนาฬิกาซันเฟรชเช่ฮิโรชิมาจะพบกับจูบิโลอิวาตะ เวลา สิบสามนาฬิกามาชิดะเซเวียจะพบกับอันเบล็กนิอาตะ โชนันเบลมาเล่จะพบกับกัมบะโอซาก้า คาชิมะแอนเลอร์จะพบกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอส เวลา สิบสี่นาฬิกาอุราวะเรดไดมอนด์จะพบวิเซลโกเบ และเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเกียวโตแซงกาจะพบกับเซเลโซโอซาก้านะครับ และนี่ก็คือผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมาและโปรแกรมฟุตบอลในวันนี้นะครับ สวัสดีครับ